ก็คือจะให้เพื่อน ก็คือเราจะเล่นเกมกันสามคน ก็คนแพ้จะให้เพื่อนทั้งสองคนอ่ะเลือกอันนี้เลือกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่า ผัก
อ่าไอ้ที่นี่ก็กินน้ำจะหมดแก้วแล้วไอ้สัตว์
นี่เหรอวะ
แม่งเอ้ย
พอ อันลักกราบสวัสดี
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคน
และก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนทุกท่านทุกทุกเวททุกวันทุกสัญชาติทุกทุกเชื้อชาติ
อ่าวันนี้
ครับครับวันนี้เราก็จะมาทำอะไรปักอธิบาย
โอเควันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะแล้วก็นี่เห็นไหมเป็นพวกสมุนไพรอะไรต่างๆใช่ไหมซึ่งได้เคยได้ยินไหมหวานเป็นลม
ใช่ใช่ ผมเป็นไหม
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเป็นกลิ่นตัวเบสถ้าเปรี้ยวอ่ะ
ฮะ ใช่ไม่อาบน้ำเลย
อันนี้มึงไม่ใช่เหรอ
อ่ะซึ่งจะมีเพื่อนสองคนใช่ไหมที่ชนะก็ให้เลือกผักเนี่ยมาให้คนแพ้กินซึ่งเกมแรกเราจะเล่นอ่าเป็นเกมจับ
หำสั้นหำยาวกันนะครับ
เอ้ยไม่สั้นไม่ยาวเตรียมมาเตรียมมา
ธรรมชาติของจริง
อันนี้คือเราเราเขาเรียกว่าเราทำลายธรรมชาตินะครับ
นี่ ได้มาละไม่สั้นไม่ยาวหรอกซึ่งให้เพื่อนจับให้เริ่มก่อน
กูแล้วกันให้เบสดีกว่า
<laughs>
เบสเราจับพร้อมกันเราจับพร้อมกัน
อ่า
หนึ่งสองปุ๊บ
โต
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
<laughs> เบสคือเบสสั้นนะ
คือเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน คือตอนแรกเราถ่ายกันไปแล้วรอบนึงแล้วทีนี้มัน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 มีปัญหานิดนึงแล้วคือเรานัดกันไว้ว่าเดี๋ยวไอ้ปั๊กจะโดนนะเพราะเมื่อกี้ปั๊กโดน คืออันนี้ไอ้เบสโดนนะฮะก็แบบว่าอย่างนี้เลยตามสภาพ What the fuck? เรา
ก็เลือกให้มันกิน
ใช่ใช่มึงว่ามึงว่าไอ้เบส
ไม่อยากจะแกล้งเพื่อนเลย
ไปสองเมตร
แดงมันแดงแจ๊ดเลยนะ เอส เอ็ม อาร์
<laughs> เฮ้ยเฮียกินหมดโคตรไว
มุกเดียวกับไอ้ซันเลย
<laughs> เฮ้ยเอาแล้ววะ เช็ดเช
ไปกินหน้ากล้องไป่กินหน้ากล้อง
พี่เผ็ดมากอ๋อพี่เผ็ดมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เหรอวะ
แม่งเอ้ย
พอ โอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็คือไอ้ครั้งโดนเกมแรกโดนไปแล้วไอ้เบสก็โดนไปรอบแรกพอแล้ว
เฮ้ยพอแล้ว
ตีมือแตกเลย โอเคเอาเริ่มจับไม้สั้นไม้ยาวอีกรอบหนึ่งแต่ผมทำมาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวมาปุ๊บปั๊บ
ต้องบอกก่อนตรงนี้เป็นสวนมะนาวนะครับ
ตายเหี้ย
โอเคพอครับผม
ไปเดี๋ยวเราเอาเล่นรอบต่อไปกันนะฮะ
สาธุเอามาละโอเคแล้วอันนี้คือเบสเราจะอนุโลมให้เป็นพิเศษนะเพราะมันกินเผ็ดไม่ได้ผู้ชมเพราะว่าแต่พวกเราคือห้ามกินเผ็ดแล้วคือห้ามกินน้ำนะ
กินน้ำได้แค่อีกเดียวอ่ะ
อ่ะอ่ะให้กินได้โอเค
กินน้ำได้แค่ เดี๋ยวจะให้เบสจับก่อนบ้าง อ่ากูจับก่อนจับก่อน หุยอันนี้สั้นเลยนะเนี่ย อันนี้สั้นเลยนะเนี่ย
Oh no!
อันนี้สั้นเลย เฮ้ย
โชว์โชว์ให้ดูโชว์ให้ดู เชี่ยโคตรยาวไอ้เหี้ยแล้วกูสั้นสุด
ใช่เหรอไปดู
กูสั้นสุดกูสั้นสุด
เอาเอาแต่ไอ้ปาร์คโดนไอ้เบสต้องไปแก้แค้นไอ้ปาร์คกัน
ไอ้สัตว์ไอ้ เลือกมาเลือกมา
โอ้โห
หันหันมาหันมาเอาประมาณไหน
โอเคโอเค
โอ้โห
เรากินให้หมด
โอ้โหเพื่อนมึงก็เกินรอรอ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เบสเอาไหนอันเดียวเหรอ
เอาเลย เออ
นี่คือมะระนะมันจะขมกิน อืม
นะก่อนนะก่อน เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์
ไอ้มันเขียวอะ
เห็นฟ้าได้ไหมเห็นฟ้าได้ไหม
อืม อืม อืม
เสียงครอบๆเนี่ยไม่ใช่เสียงมึงนี่เสียงไอ้เหี้ยเบสยี่ต้องแข่งที่หลังกล้องเลยนะไอ้สัตว์ สัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับคุณปาครับสัมภาษณ์นะครับว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับการกินมะระครับ
อ่าเนี่ยไม่ได้เลย
คุณไปกินไม้ผมเลยครับอันนี้อันนี้เป็นไม้นะครับเออกินมะระเป็นไงบ้างครับ
อร่อยดิ
ไอ้ป้าจะโชว์กินคำเดียวหมดเลยนะท่านผู้ชม
อืม
น้องคอมเมนต์มาน้องคอมเมนต์คนเดิมเลย <laughs> เขาบอกว่าอีป้าเดี๋ยวเดี๋ยวกินมาระให้หมดเดี๋ยวคำเดียวเลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ากูว่ากูไม่อยากดูไอ้ปาละกูอยากดูเหี้ยเนี่ยมันคือเหี้ยอะไร ไอ้น่าจีน้ำแข็งกินใหญ่เลยเฮ้ยคืออะไรเนี่ยคืออะไร
เผ็ด เผ็ดเผ็ดบอกเดียว บอกแล้วว่าคิดถึงไง
มึงไปขายที่อื่นสิไอ้เหี้ย
เชี่ยเหม็นเขียวชิบหายตัด โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เริ่มเกมใหม่กันโอเค
น้อยออก
มา
คือเกมต่อจากจากเป็นขั้นยาวคือไม่ออกตอนนึกได้คือจะไม่ออกกัน
คือใครแปลกก็โดนเลย
ใช่แปลกก็โดนโทษโอเคเอายังโอเคไม่ออกกัน
ทำไมกูเหมือนรู้ชะตาว่ากูจะโดนเหรอวะ
รอบเหรออ่ะไม่ออกกันน้อยออกน้อยออกอ่ะ ไงเป็นกู
คลิปนี้คือกูรอดใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอโอเคท่านผู้ชม
ไอเต้ไม่
โอ้มันบอกว่าไอติม ติมเชี่ยเป็นอย่างนี้วะไอติมแข็งไหนติม ใช่ละ
เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวนะพวกมึงเนี่ย
ให้ผมพายให้ผมพาย
กินขิงออกหอมเลยนะเว้ย กินขิงก้นหอมอ่ะ มึงไม่ได้กินเลยมึงขายเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เกมโอเค เดี๋ยวออกอีกรอบหนึ่งอีกสองรอบโอเคมาเอาน้อยออก
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย
มึงเชื่อป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยสุดยอดแล้ว ตอนที่กูลองมาไอ้เหี้ยเนี่ยสุดยอดแล้ว
ไอ้แต่มันเล็กแต่เยอะเกินไอ้เหี้ย
โอเคโอม
เอามาเอามาเอามาตามมันก็ได้อะ
สุดยอด
อ่า
กูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนกูมานานต้องเจ็ดแปดปี
นี่นะท่านผู้ชม นี่นะครับ
สู้ๆเพื่อน อุ้ย อุ้ย เป็นไงเพื่อนใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
คิว
นะ
คิว
ชิวชิว
อืม
เออเสียงมึงก็ไปแล้วหน้าเริ่มไปแล้วด้วย
คิวเฮีย
กรอบกรอบกรอบเสียงดังกรอบกรอบ
เร็ว
ตะคริว
ปากกูเป็นก็คือว่า ไอ้เบ๊กไอ้ปักเริ่มก่อน
ฟังเริ่มก่อน
โอเค
ถ่ายกันใช่ไหม
โอเค
เริ่มยัง
มา
น่ะโดน
โดนเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยว อ่ะเพื่อน กินเลยดิ
เราสามารถจะเอากี่อย่างก็ได้นะเว้ย พอแล้วไอ้เหี้ย เอาที่เพื่อนที่ไหว
ไม่รักเพื่อนเลย
รัก
รักครับ
รักหลอกจริงหยอกเล่น
อย่างนี้ครับ สะเดา
กับพริกขี้หนู ก็ไม่เข้า
ตันแป๊บหนึ่งติดตามแป๊บหนึ่ง
สะเดาสะเดาอะแย่สุดเลยวันเนี้ยสำหรับกูนะ
นี่ขยะยังไม่ได้เคี้ยวฝ่ายยังติดลิ้น
เอางอมงอมงอมมึงติดตามเขาจะเดาตัวพีกวะเนี่ย
สะเดาแย่สุด
What the fuck? เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะแปลมันกินแล้ว
ด่าเขาว่าน่ารัก
เตะอันนี้ป้าก็เริ่มก่อนนะทุกคนโอเค เฮ้ยเจ้า
อย่าอย่าอย่า
เอาไปแล้ว
เกินไป กูบอกเลยวันนี้สะเดาแม่งโหดสุด
มึงเป็นเหี้ยอะไรสะเดา
เฮียอะไร กูต้องถามว่ามึงอะเก็บมาทำเฮียอะไร
แซนด์วิชอ่ะมึงเห็นกูรอบท้ายมึงก็เอาใหญ่เลยเนาะ
ไอ้เชย
โอ้โหอันวิทย์พอเฮ้อะอันจริงอ่ะ มันกูแดกหมดอ่ะ
ได้แบบถึงเลยนะเนี่ย ว่าจะให้น่ากินขนาดไหนเนี่ย
อ่ะครับวันนี้ก็อยู่กับสมองตันเข้าครัวนะครับผม
โอม มันล่วงแล้ว
กูป้อน แก้แก้แก้ แก้แก้แก้ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยปฏิเสธอ่ะ ไม่เคยปฏิเสธไอ้เหี้ย
โอม คนดูเขาอยากเห็นคำสุดท้ายจากมึงอ่ะ เขาก็
ใช่แม่งแบบผสมปนเปกันไปหมดเลยอ่ะ มัน จะขิงก็ขิงอ่ะจะไปมาล้าก็มาล้าโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็พอ
เออ แค่นี้ก่อน
โอเค
เพราะว่าจริงๆได้เล่นเยอะกว่านี้แต่ฝนมันตกแล้ว
เหมือนฟ้าไม่เป็นใจเอาซะเลย
ใช่โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสมองตาลสตูดิโอ
ใช่ผมผมเราคลิปต่อไป
ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอย่างนี้อีกเป็น อี พี สองใช่ไหมท่านผู้ชมเมนแล้วกดไลค์ถึงสักสิบไลค์
เออประมาณนั้นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงก็มาทำต่อเรื่อยๆไปหา
เออ ใช่อีพีสอง
หาอะไรอาจจะเป็นของพวกผลไม้อะไร
โอเคตอนนี้ไม่พูดมากนะเพลงผมรวมไปแล้วครับบ๊ายบาย